อ้าวล่ะวันนี้เราจะมารีวิว X-dust ที่เป็น game pass กันนะครับผม game pass เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux นะครับสำหรับ X-dust นะครับเราจะได้มาเป็นแพ็กเกจนะฮะอันนี้คือตัวที่สองนะครับเป็นแพ็กเกจของอ่า Special Character นะครับผมนะก็ skill มันก็จะมีประมาณนี้นะครับจากที่ผม อ้าวล่ะผมว่าที่สโนดินน่าจะมีคนอยู่เพราะฉะนั้นผมจะไปรีวิวที่สโนดินครับนี่ไงมีคนอยู่จริงด้วยนะครับเดี๋ยวเราเปิด skill มาด้วยอ่า bone นะครับ damage มันก็จะเหมือนอ่า Dust Sans ปกติแต่ว่าเป็นคูณห้านะผมนะผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า อ่าล่ะ skill ต่อไปจะเป็น Gaster Buster อันยักษ์นะผมนะมันจะยิงออกมาเป็นรูปตัว X แบบนี้นะผมนะไม่รู้ว่าคนสร้างเขาคิดอะไรอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็จะมีอันเล็กนะครับผมนะซึ่งการที่เรายิงออกมาแบบนี้นะครับมันจะเป็นการที่ทำให้ศัตรูเนี่ยหลบยากขึ้นนะผมนะแล้วก็มีกระดูกสีฟ้ากระดูกสีม่วงนะครับอ้าวสวัสดีจีโนโอ้มัน tag team กันไว้เฮ้ สั่งเดี๋ยวผมจะสั่งสอนครับด้วย X base อันนี้นะครับเป็นอ่า X base ของ Dust นะผมนะจะเป็นอ่าของที่แบบยิงออกมานะครับพอฟันแล้วเนี่ยจะมีตัว X ออกมาแล้วก็จะใช้ X zone ครับอันนี้คือ X zone นะมันจะเป็นสีม่วงแทนสีแดงนั่นเองนะฮะเพราะว่ามันเป็น Dust โอเคตอนนี้ผมฆ่าอ่าเฟลตไปแล้วนะครับผม อ้าวล่ะดูซิโอเคยังเหลือจีโนอยู่นะครับก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเวลามันยิง Gaster Buster อะไรออกมามันจะเป็นรูปตัว X แบบนี้นะผมนะเพื่อที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยหลบได้ยากขึ้นนั่นเองนะฮะ กลับมานี่เอา X Blade ไปกิน อืมจีโนสองตัวนี่มันชอบ tag team นะครับอ่าท่านผู้ชมครับ อ่าวันนี้ผมขอเป็นคนเลวบ้างนะครับผมเป็นคนดีมานานแล้วนะครับผมรู้สึกคันไม้คันมืออยากจะฆ่าทุกคนนะครับวันนี้ผมจะเป็นคนเลวบ้างนะผมจะไม่เป็นคนดีอีกแล้ว เป็นแค่จีโนกระจอกกระจอกอย่ามาเก๋า สองตัว tag team เนี่ยคิดว่าแกจะเก่งกว่าฉันนะเว้ยของฉันเนี่ยเป็นตัว game pass ตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะเว้ยอย่ามาเก๋านะ นะมันใกล้ตายแล้วครับจีโนตัวนี้ bye bye เรียบร้อยฮะโดนเรียบร้อย อ่ะเราเหลือจีโนอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอา X Zone ไปกินคิดจะหนีเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกเนี่ย ปิ้วเอ้ยมันมันรู้ทันไหมคุณผู้ชม อะไรคิดจะยิงกระดูกสู้เหรอมันต้องใช้ Gaster Buster Caster Master Disaster ทะลวงสวรรค์ทะลุนรกถล่มปัตตภีเว้ย อือหือมันเดินผ่าน X Zone ของผมไปโดยที่ไม่เกรงกลัวเลยว่าเลื่อนมันจะลดเยอะไปไล่ตอดมาเลยรูปตัว X พิฆาต ปิวปิวปิวเออแล้วก็เวลาผมจะทำคลิปมันชอบเป็นคนถามว่าผมมี love เท่าไหร่ตอนนี้ผมมี reset สี่แล้วก็ love หนึ่งล้านสี่แสนนะครับผมจะไปไหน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 จะไป X Zone ไม่นะไม่ทันตบมาเลยตบไม่ตบตบเออเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรอีกก็บอกได้นะเพราะผมใกล้จะมีแบบครบทุกตัวในเกมแล้วนะครับขาดแค่อีเวนต์แค่ไม่กี่ตัวนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าเกิดคุณไม่กดผมจะเอาเรือดำน้ำไปชนบ้านคุณ